It's terrifying. That we're meant to be.
ฮะ อะไรน่ะ ทำไมมันอยู่รอบตัวฉัน เอ๊ะ อันนี้คืออะไร หน้ากาก สวมแป๊บนึงเพื่อความสวย กับสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ AimiAiry Channel นะคะ วันนี้ไอมี่ก็จะมาเล่นเกม Roblox นั่นเองวู้ฮู้ไม่ใช่แล้ว โอเค วันนี้ไอมี่จะมาทำการรีวิว skin ของจินโนะนะคะ ชื่อว่ายูสกินะคะ ไม่รู้ว่ามันแปลตรงตัวว่าอะไรนะ แม่ทำไมห้องมันรอนานขนาดนี้ล่ะ โอ้ยลูกใจเย็นก่อนนะลูก เดี๋ยวมันก็มาแล้วแหละ รอไม่กี่นาทีหรอกมั้ง โอเคค่ะแม่ งั้นหนูนั่งรอแล้วกันนะ กว่าจะได้เล่นกับทุกคนแม่งไม่เจอเลย โอ้ยได้ห้องแล้วได้ห้องแล้ว วันนี้ไอมิจะมารีวิว skin ของยูสกินะคะ ซึ่ง skin ตัวนี้ก็เป็น skin ที่ได้ฟรีนะคะ โอ้ยน้องทองไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> น้องไอ้นี่ ลิตตันอะไรนะลิตตันแป๊บนึงนะ สาวน้อยอะไรไม่รู้จำไม่ได้ มันคือมันแจกมานานแล้วนะคะ ก็คือ skin นี้ก็คือทุกคนอาจจะอดได้นะคะ มันแจกมานานแล้ว ก็ไม่ได้นานขนาดนั้นนะคะทุกคนก็ผ่านไปแค่ประมาณแบบเดือนกว่าๆเองมั้งจำไม่ได้นะคะก็น่าจะประมาณนั้น <laughs> เฮ้ยเจอน้องลิตันด้วยอะแก ใช่ปะวะไม่รู้ <laughs> ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กันใน map ไชน่าทาวน์นะคะ ซึ่งรู้สึกว่าฆาตกรอยู่แถวๆนี้รู้สึกว่ามีคนจุกนะคะจุดนี้อ๋อโห ตัวอะไรอะแจ็คเสียด้วยนะคะ แจ็คนะคะไว้ก่อน ปั่นเครื่องเดี๋ยวครับรออะไร งั้นปั่นเลยแล้วกันโอ้ยสาวน้อยโดนน่ะสาวน้อยโดน สาวน้อยโดน สาวน้อย สาวน้อยมาแบก ไม่ต้องห่วงนะลูก เดี๋ยวแม่จะเป็นคนแบกหนูเอง ถ้าแม่แบกได้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ทุกคน ไอมี่ไม่รู้ไอมี่จะไหวหรือเปล่านะ แต่ไอมี่ก็จะพยายามสู้ค่ะทุกคน แจ็คแม่งต้องเจอกล่องช้าเว้ย โอ้โอ้โหโอ้โห โอ้ my god เขาไปตามน้องแล้วอะทุกคน น้องไม่น่าออกมาเลย หรือว่าน้องเขามี status แค่นั้นหรือเปล่า ไม่รู้นะคะ ไม่มั่นใจเราก็หนีไปเลยนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้คือน้องล้มไปแล้วอะ เอากดรับไม่ทันนะ <laughs> อย่าบอกนะมันตามเราอะ ยังไง ยังไงซิยังไง เอ้า เขามาตามเราเหรอเนี่ย เพิ่งเห็นนะเนี่ยตาบอด ตอนนี้ใช้โปรแกรมกากมากเลยนะทุกคน ก็ขออภัยจริงๆนะ คือโปรแกรมอื่นมันใช้ไม่ได้แล้วจริงๆอะ โอ้ แล้วน้องมาสิงพี่เนี่ยนะ โอ้โอ้ my god โอ้ my god ทุกคน ไอ้มีตายแน่ๆ ไอ้มีตายแน่ๆ มึงมาผัดอะไรตอนนี้อีบ้า มึงเล่นเป็นวะเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ไอ้มีตายแน่ๆทุกคน ไอ้มีตายแน่ๆ ไอ้มีคือตายแน่ๆ ไอ้มีไม่มีที่แล้ว ไอ้มีไม่มีที่แล้ว ที่ไอ้มีหมดแล้ว ไอ้มีคือหมดแล้วจริงๆ โอ้ my god โอเค ไม่โดนนะคะ จุกยังโหด จุกเดือดมาก จุกไม่มีอะไรจะจุกแล้วค่ะ หนูหมกจุดจะจุกแล้วนะ โอเค น้องไปแล้วนะคะ น้องไปแล้ว โอ้โห จุกเดือดมากค่ะทุกคน
ว้าว
ไหนมาให้พี่รักษาซิเจ้าเด็กน้อย ดื้อนะเราอ่ะ อ้าว ฆาตกรออก <laughs> เฮ้ย ตอนนี้ห้องได้แล้ว ห้องได้แล้ว ห้องได้แล้ว โอ้ my god ดีใจจริงๆเลยอ่ะ เจอเด็กกระป๋องคนนั้นอีกทีนึง
ว้าว
เอาไม่ใช่นั่นมันสาวน้อย เฮ้ย มีคนสาวน้อยอีกแล้วว่ะ ทำไมพวกนี้มันดวงดีจริงๆเลยเนี่ย ทุกวันนี้ฉันกินแต่เกลือเนี่ย หน้ามันใช่นักไหมตบเด็กพวกนี้เรียงตัวให้หมดเลย ฮะ อะไรนะคะพี่ อ๋อ เปล่าจ้ะเปล่าจ้ะ สวัสดีครับ ผมอีไลนะครับ ฝากตัวด้วยนะครับทุกคน เฮ้ย น้ำมันพี่อะไรนี่นะ หล่อซะด้วยสิ แล้วก็ต้องมาจู๊กับไอ้พวกนี้อีกแล้วหน้ามันไส้จริงๆเลย โอ้โห ตอนนี้นะคะ จินโนะได้เข้ามาแล้วนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเจอฆาตกรหรือเปล่า แต่ว่ารู้สึกว่าฆาตกรน่าจะเป็น โอ้ my god นะคะ น่าจะเป็นเกรซนะคะ รู้สึกเห็นอะไรฟ้าๆตรงนั้นก็รู้แล้ว ว่าอยู่ทำไมมันกระตุกหน่วงๆนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เกรซนี่จะเป็นตัวที่ถือว่ากระตุกพอสมควรนะ ไม่ต่างอะไรกับตัวต้นไม้เลยค่ะ ก็คือหรือว่าไอตัวอะไรนะ ไอตัวน้องถุงเลยนะคะ โอ้ my god หวัดดีเก๋ เอ้ยหวัดดีนะ ทำไมเสียงเธอเป็นอย่างนั้นล่ะ ก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่ ขอโทษนะที่ทำพันน่ะ เสียงเธอนี้ดูน่ากลัวจริงๆเลยอะ อันนี้ตอนนี้นะคะ เพื่อนล้มแล้วนะคะ ตอนนี้ ไม่รู้ไอมิก็ไม่สามารถที่จะช่วยเพื่อนได้ในขณะนี้นะ แต่ว่ารู้สึกว่าสาวน้อยโดนไปแล้วอ่ะ แล้วสาวน้อยรู้สึกว่าไม่รู้ว่าเขาเล่นเป็นหรือเปล่านะคะ ไม่มั่นใจ หรือว่าเขาเจอเพื่อนหรือเปล่า ต้องพูดงี้ก่อน เขาเจอเพื่อนเปล่า อีไรตอนนี้อยู่ไหนไม่รู้นะคะ ไม่มั่นใจแต่ว่าเขาอยู่ใกล้น้องสุดนะคะ เขาก็กำลังวิ่งเข้าไปช่วยนะคะจุดๆนี้ คือจิโน่ก็ได้แค่แต่ พี่อะไรคะ น้อง ให้กำลังใจข้างๆนะคะ จุบุจุบุ กูจะอ้วก งั้นเราก็ใช้ไปเลยละกัน เอมี่จะไม่ใช้กล่องดนตรีเยอะนะคะ เพราะรู้สึกว่า น้ำก็น่าจะเจอกับกล่องช้ามันน่าจะ work นะทุกคน ไม่มั่นใจนะ แต่ว่าก็น่าจะได้ละมั้ง ไม่รู้ สัญชาตญาณของเราอะเนาะ มีประตู warp ด้วยทุกคน แล้วก็ทำพังอีกแล้ว แล้วประตู warp ก็ไกลอยู่เนาะ แต่ต้องพูดว่าน้องเขาไปถึงก่อนหรือเปล่า เกตนี่เขาก็ตีเอาตีเอาเลยนะฮะ นั่นผู้อย่างรู้ล้มไปแล้วนะฮะ แต่รู้สึกไม่มั่นใจนะคะว่าเขาเอาสาวน้อยหรือเปล่า อ๋อเขาเอาอีไลก่อนนะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปเลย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  แต่ไม่รู้ว่ามีนกหรือเปล่านะดิ เอาแล้วเอาแล้ว เขาน่าจะล้มนะคะ เขามีสิทธิ์ล้มสูงมาก อีไล นั่น อีไลลูกทำไมหนูไม่ข้ามไม้ไปแล้วลูก เอ้ยไม่ใช่ ทำไมไม่ตี นะคะ ไอ้สองตัวนั้นก็คือแบบไปทำ มาช่วยหน่อยดีไหม มาช่วยหน่อยก็ดีนะคะ เนี่ย มาช่วยหน่อย กูจะตายห่าแล้วค่ะทุกคน เก๋ไม่มา ไม่คิดจะช่วยกูหน่อยเหรอ มึงนี่นะ ใจมารจริงๆเลย กูระเกียจมึงจริงๆเลยอีเก๋ ไม่ได้เรื่อง นี่นะคะ อันนี้เราแค่แบบ เหมือนเป็นการสนทนานะคะ อย่าไปคิดอะไรมากนะคะตอนนี้ เก๋เธอนี่นะ ไม่ได้เรื่องจริงเลย ฉันบอกกี่ครั้งกี่หนแล้ว เก๋มานี่เก๋มานี่เก๋มานี่ เก๋เก๋เก๋โอเคเก๋ฮิวฉันสิอ้าวฉันเผลอกดฮิวนะขอโทษ อ้าวเขาฮิวเราก่อนนะคะ เพราะเราโดนจับนั่นไง แล้วเขาก็เห็นเราด้วยไงประเด็นอะน้องเขาจะไปช่วยทันไหมเนี่ย ไม่มั่นใจนะฮะแต่ก็ขอให้น้องเขารอดแล้วกันนะ ไปแล้วฮะจุดๆนี้ ไอ้มีทิ้งดิ่งอะค่ะ คือถ้าเขาไปเอาน้องเราก็มีสิทธิ์หนีออกไง แต่น้องเขาก็มีสิทธิ์ตายสูงนะตอนนี้ดูดิ ไอ้มีน่าจะต้องใช้กล่องเครื่อง3อันให้หมดเลยนะฮะภายในอันเดียว
ว้าว
ถ้าเขามาเราก็วิ่งไง แต่ต้องประเด็นก็คือเขาจะวาร์ปทันหรือเปล่าต้องอีกเรื่องนึง โอเคขอโทษนะน้องลิตันนะ ฮัลโหลเป็นยังไงกันบ้างคะชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จินโนะด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบายนี่ก็น่าจะนานนานพอแล้วนะโอเคไปแล้วบ๊ายบายขอให้สนุกกับคลิปนะอย่าไปดราม่ากันด้วยล่ะ